ถ่ายรูปนะคะในคอนเซปต์แบบรักโลกนะคะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำตัวเป็นแบบนักท่องเที่ยวแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะคอนเซปต์ในการถ่ายรูปของฉัน Eco Tourism ค่ะหรือการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ค่ะเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ตอนแรกหนูกะว่าแม่จะต้องใช้คอนเซปต์รีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ไม่เหมาะจริงๆที่คอนเซปต์ที่เหมาะกับแม่คือ uncle
ส่วนหล่อนคอนเซปต์รีไซเคิลค่ะ
พี่ก๊อฟพอยืนบนตัวเองเก่งมากเลยอะทรงตัวบนตัวเองมึงปกติจะมีคำด่าใช่ปะ
อืม
ถ้าคำด่าแรงๆสุดๆอะเขาจะพูดแม่ง
อืม
วันนี้ได้เห็นของจริงแล้ว อันนี้ไม่เขางูแล้วเขาแก่มาก
แต่นั้นนะงูเขานะเห็นไหมเห็นไหมเห็นเขายกไหม
อุ้ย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  อุ้ยแปลว่าคนแก่แปลว่าคุณย่าคุณยายอันนี้ไม่ได้ลองเพราะตกใจเรียกอุ้ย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 
เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อันนี้จังหวัดอะไรนะราชลาอะไรนะ
ราชบุร
อ๋อเหรอี บ้านกับขาเขาว่าไหนโป่งกว่ากัน ที่เนี่ยอ๋อเหรอ
อำเภอบ้านโป่ง
อำเภอ หรอกูไม่เข้าใจกับการชุดเขาแล้วเขาโพสท่าด้วยกันเขาถลกขึ้นมาตลอด
มันจะได้ดูแบบว่าเห็นขงเห็นขาอะไรอย่างเงี้ย
แม่
คนเขาบอกว่าเซ็นเซอร์กีพี่กอบเยอะกว่ากีพี่เจนนี่
ไม่แล้วกูชอบมากพี่กอล์ฟแคปที่คุยกับเซนเซอร์ส่งมาให้บอกว่าที่ เห็นฉันน่ะแค่ว่าอันนี้เป็นอุบัติเหตุหรือเป็นความตั้งใจของคุณเจนนี่คะที่คุณเจนนี่อยากโชว์กูแบบฮะ
ถ้าเป็นความตั้งใจเขาจะได้ไม่เซ็นเซอร์ไง
เออ
ถ้าเป็นอุบัติเหตุเขาจะบอกว่าเซ็นเซอร์หน่อยอะไรอย่างงี้
แล้วไลน์มาถามพี่กอล์ฟอีก
ก็อาทิตย์ของพี่กอฟอ่ะเขาจะให้เซ็นเซอร์กีอ่ะเขาบอกว่ารบกวนช่วยเซ็นเซอร์แก่ให้ด้วย
แก เนี่ยแหละที่มาของ outdoor
ทำไม
นางยกปุ๊บแล้วยังไง
เอ้า ตกใจคนตกใจแต่ที่จริงที่เนี่ยเขานิยมมาถ่ายหนังกันอยู่แล้ว
มีเรื่องอะไรบ้าง
feel อังกอร์อะไรอย่างเงี้ยพี่กอฟเป็นเล่นเป็นนางเอกนะแต่ว่าชื่อเรื่องเปลี่ยน
หรอ เป็น
อังแก่
ถ้าเรื่องแบบนี้ถ้ากูลงไปเล่นอ่ะมันจะไปเล่นลอยอังคารเลยนะ ถ้าลงไปเล่นแล้วลงน้ำอ่ะต้องห้ามลงน้ำเดี๋ยวชื่อเรื่องเปลี่ยน
คอนเซปต์นะคะเกี่ยวกับ sustainability นะคะ
เป็น feel แบบว่าเฮ้ยรักโลกอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราจะต้องสนใจอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเป็นพวก ecosystem นั่นก็คือเป็นระบบนิเวศต่างๆ เราควรเรียนรู้ว่าเราควรจะอนุรักษ์มันอย่างไรเราควรจะคงอยู่มันอย่างไร
แต่ว่าฉันนะคะเป็นพี่สาวนะคะที่จะลงมาศึกษาเรื่องนี้ดังนั้นคอนเซปต์ของฉัน Eco Sister ค่ะ
ค่ะดิฉันใช้คอนเซปต์รักโลกค่ะ
พูดให้มันยาวๆหน่อยอ่ะมึงพูดให้มันยาวๆหน่อย
ลา
คุณเจนนี่ได้รางวัลเสื้อยืดไปเลยค่ะ
ก็ เธอแต่ชุดฉันสวยอ่ะ
ใช่ชุดเธอดี
ใส่ไปรับรางวัลได้เลยนะ
รางวัล ค่ะ
น่าตลก
นาตาลาด
มีแต่หน้าตลาด
สุพรรณปี
อุ้ยได้คนละเวทีเหรอ
เออ
ได้คนละเวทีเหรอ
สุพรรณปีนะโร
ของก๊อตจิเป็นเวทีนี้ก็ได้นะนายเอ็น
นาย
นายที่เป็นผู้ชายอ่ะ
แล้วเอ็นก็คือ
ใช่
นายเอ็นเตอร์เทย
กูบอกว่ามีคนผลิตน้ำแล้วชื่อเอฟเพราะว่าเป๊กผลิตโชคไปแล้ว
เอฟผลิตน้ำเหรอ
เอฟผลิตน้ำเหรอ
เอฟผลิตน้ำ
ทำไมหล่อนไม่ลงไปในน้ำเลยเหมือนในหนังล่ะง่ายๆ
เออเอฟลงน้ำดิหนูสวยแม่
ไม่อะ แต่ว่าไม่ได้รอบนี้หล่อนดูลีนขึ้นมากจริงๆนะ
พยายามพอคุมอาหารปุ๊บอะก็พยายามออกกำลังกายทุกวันเลย
เออเนี่ยรู้สึกว่าตัวลีนขึ้น
พอพยายามออกจากใจเธอแล้วทำไม่ได้
อุ้ย นี่ก็พยายามเอาเธอออกไปจากใจเหมือนกันแต่ทำไม่ได้
ก็เลย
เพราะเธอไม่เคยเข้ามาเลย
อุ้ยแล้วล่าสุดมาลาดลีเพื่อตอนสงกรานต์แล้วมาบ้านอินินิวเราก็นั่งอยู่กันสองคนพันอินินิวออกไปตลาดปุ๊บแล้วก็นั่งอยู่สักพักอีกคนนั่งฝั่งตรงข้ามหนูคือเป็นเพื่อนของรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ตะโกนว่าพี่เจนนี่งูอยู่เฉยๆกูก็เด้งอย่างเงี้ยหยุดเฉยๆอย่างเงี้ยปุ๊บงูก็ไปมันก็มันเร็วพี่เจนนี่งูไปแล้วแล้ววิ่งวิ่งบอกว่างูแล้วคือเป็นงูเห่าอ่ะ
หรอ
แผ่แม่เบี้ยอยู่หลังเก้าอี้หนูอ่ะอยู่หลังเก้าอี้หนูแบบมันเหนียวหนูคงกระดุกกระดิกมันแล้วมันก็เห็นมันก็เลยออกมาแผ่แม่เบี้ยอย่างเงี้ย
อุ้ย ไม่ อุ้ย
แล้วเหมือนอีนั่นมันไม่กลัวงูไงแล้วมันก็เลยเหมือนแบบเห็นแล้วปุ๊บก็เลยบอกให้หนูอยู่เฉยๆแล้วก็เหมือนมองงูอะไรเงี้ยพอเห็นว่าแบบพอมองงูปุ๊บพองูมาเห็นงูมันก็เลยไปอะไรอย่างเงี้ย
ไป หล่อแล้วหล่อนไม่ช็อกหรอ
ช็อกมากคือตอนนั้นนะก้มลงไปแล้วเห็นงูตัวเองไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนบอกงูเห่าแต่ถ้าบอกงูเห่า
มันแผ่ด้วยตอนนั้นน่ะนั่งแผ่เลย
แต่เขาบอกว่ามันจะมาให้โชคนะเขามาให้โชคหรือเปล่าเราลองซื้อ
แต่อีนั้นบอกว่าเดี๋ยวมีความรักนะเดี๋ยวมีอย่างเงี้ยแล้วพูดอย่างเงี้ยที่ว่าบ้าเหรอใช่เหรอ
ไม่ได้มีอยู่แล้วหรอ
หืม
อันนี้ on air ปะ
อ่อนได้ไม่หยาบ
อ่ะอี ดิ
อะไรพูดให้หยาบเลยจะได้ไม่ on เร็วกันต้องหยาบเร็วมันจะได้ไม่ on เร็ว
เล่าใหม่เล่าใหม่ อีก็คือเจองูใช่ไหมอีแล้วมันก็บอกให้อยู่นิ่งๆอี แล้วมันก็บอกอยากขยับเนื้องูมันแผ่หู
แล้วเขาทำนายว่าอะไร
เป็นวันแรกที่มึงเหมือนลากไม้มากกว่าพี่ก๊อฟนะ แล้วไม่ได้เป็นลากไม้นะเป็นลากเฉยๆแล้วให้ช้างมาลากด้วย
ค่ะ
คอนเซปต์ช้างลาก
หรือใช้คอนเซปต์คำว่ารากเฉยๆก็ได้ที่แปลว่าอ้วกนะคะ
เรียกว่าลากแตกค่ะ
รากแตกอุ้ยยืนแล้วเหรอ
มึงอันตาอันตาไม่ได้หมายความว่าอันตรายนะอันตาออก
ยังมึง อันตะมึงออก อันตะมึงออก
เป็น ลูกอันตา
เจนนี่ทำท่าแบบเหมือนจะกระโดดลงน้ำอ่ะ อีเนตะโกนเลยลงมาลงมา แต่ตะโกนผิดแล้วเรียกเสียงยาวไปหน่อย
เอาเป็นลอลิง
ลงมาลงมาแม่ลงมา
มึงอีเนเขาวิเคราะห์ให้ถ้าเกิดว่าน่าออกทีวีแล้วมึงนั่งอย่างเงี้ยอีเนมันบอกว่าเหมือนลิงมึงนี่เองที่ขโมยเสื้อในกู มึงขโมยเสื้อในกูใช่ไหมมึงนี่เอง
เสื้อในสีชมพูใช่ไหม ได้เวลาเฉลยรูปกันแล้วนะคะ กับคอนเซปต์ Sustainability Girl เริ่มที่รูปแรกค่ะ ที่เราไปถ่ายที่เขางูกัน นะคะรูปฉันนะคะ
เป็นแบบสาวรีไซเคิล
แป๊บหนึ่งหน้าตาลอยมากเห็นใช่ไหมว่าฉันอยู่นี่ไม่ใช่นี่
กำลังงงอยู่
มันแบบเนียนเนาะ
ได้งั้นไปอันต่อไปไม่งงค่ะ สวยนะ
มันสวยนะ
แสงเสริมใดๆนะ
ไม่รู้แล้ววันนั้นใครให้กูลงไปถ่ายในน้ำไล่กูไปถ่ายในน้ำแล้วก็ไม่เอารูปในน้ำด้วยวันหลังไม่ต้องนะคะ
ปัวนะ
ชุดได้อะไรได้
อ่ะเซตนี้นะคะเราเปิดโหวตผ่านทาง Facebook Fanpage เทยเที่ยวไทย and Friends ค่ะไปดูนะคะว่ามงลงที่ใคร
ฉันนึกว่าอีจุ่มจะชนะนะ แต่ว่าถ้าเอาตามตรงอ่ะหน้าหนูสวยสุดไง
ฮะ
ให้คนใส่แว่นไม่เห็น
ให้คนอื่นพูดไหมมีใครพูดบ้างที่ทั้งหมดทั้งมวลในกองเนี้ย
พี่รถตู้
ตอนเนี้ยทุกคนที่กดโหวตอยู่อะใส่หน้าอยู่นะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาลงไอจีดีกว่า
เทยเที่ยวไทย